ครับนาน่ามื้อนี้อ่ามารีวิวให้นาน่ารับชมครับผม นี่นะครับผมผมเตเฮาได้เฮ็ดไว้แล้วครับผม อ่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับผม มารีวิวให้นารับชมครับผมปืนแอลกอฮอล์เนาะนี่ครับ หน้าตาโฉมก็สิประมาณนี้ครับผม สับแตกทุกนัดครับผมดูนี่ พอดีตัวเฮ็ดตัวนี้มาแล้วก็มาเฮ็ดตัวนี้ต่อครับผมนี่ครับ กำลังขึ้นโครงครับผมนี่ครับ เจาะรูแล้วก็ใส่กลวยนี่ครับผมกลวย นี่ครับนั่นน่ะติดกาวลง กาวเรียบร้อยครับผมนี่ครับ กลวยอันนี้อ่าข้างนี้ก็มีกลวยครับนั่นน่ะ กลวยครับใส่กลวยเดี๋ยวท้ายเขามีกลวยอีกครับ นี่วอนว่าว นี่ครับนั่นน่ะใส่กลวยเข้าไปอีกครับ อันนี้ก็สำเร็จครับผมสวยงามครับนั่นน่ะใส่ท้ายใส่กิบมือเรียบร้อยครับผม สับแตกทุกนัดอันนี้ใส่สูบครับ นี่ครับนั่นน่ะ พี สิบ อ่า <laughs> บ่แม่น พี ซี บี ขออภัยครับผม เป็นแอลกอฮอล์เนาะแบบอ่ามีสูบครับผมแบบใส่สูบ หันติดสูบแตกทุกนัดครับผมดังเสียงดังก้องเลยครับดังกระหน่ำเลยครับผม ผมไป test มาแล้วครับผมแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะเดี๋ยวผมสิไปถ่าย มันบ่มีสถานที่ครับผมเพราะว่าเสียงดังรบกวนชาวบ้านครับ นี่ครับเราลงลงกลวยเข้าไปครับผม นี่ครับ ประกอบใส่ตัวนี้ครับนั่นน่ะ ประกอบแบบนี้เสร็จเนาะ ยัดลงในนี้ครับนั่นน่ะ มือเดียวครับ อาจจะกระตุกกระตักนิดนึงครับผมนี่ครับ นี่ครับหน้าตาจะออกมาเป็นนี่ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัว spark ครับผมนี่ครับ เป็นตัวนี้ครับผมขันออกมา อ่าซ่อมแซมเลยครับผมเวลามันอ่า spark บ่ดีเนาะ ผมได้เฮ็ดไว้แล้วครับนั่นน่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับดีดไม่เบิ่งครับ นี่ครับผม ครับนั่นน่ะ นี่ครับเข็มใส่เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้บ่มีเข้าสนิมบ่มีแบบ อ่าว่าสิบ่ spark เลยครับผม spark ดีขนาดครับ นี่ครับ เฮ็ดขึ้นมาก็ประมาณนี้ครับผม เฮ็ดแบบเดียวกันกับตัวแรกครับนี่ครับ เดี๋ยวผมสิ spark ให้เบิ่งครับผม นี่ครับนั่นน่ะนี่ครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวอยู่ในลำลำลำกล้องอยู่เดียวเนาะ ตัวนี้ตัวเฮ็ดขึ้นมาใหม่ครับผมเดี๋ยวผมสิมา spark ให้เบิ่งครับนั่นน่ะ นี่ครับผม เห็นไหมครับ หยาบหยาบเลยครับนั่นน่ะ นี่ครับหยาบหยาบเลยครับนั่นน่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราชมตอน ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับผมจะไม่รีวิวให้นายๆรับชมอีกเทื่อนึงครับผม ตอนนี้กำลัง นี่ครับแต่งอุปกรณ์อยู่ครับผม นี่ครับ เป็นห้องเก็บเสียงสองห้องเนาะนี่ห้องหนึ่งครับผม แล้วก็ห้องที่สองครับ แตกดีดังสนั่นเลยครับนั่นน่ะตัวนี้ท่อแบบหนาครับนี่ครับ ความหนาของท่อหนามากเลยครับนั่นน่ะ รับรองว่า ปลอดภัยแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ